สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะครับ ตอนนี้ก็นะครับนายใหญ่ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกแล้วสิครับนะ หลังจากที่มีข่าว fake news ขึ้นมาว่านะครับนะลุงนะครับถูกทำร้ายในเรือนจำบ้างอะไรบ้าง ซึ่งมันเป็นข่าวลือนะครับ ล่าสุดสิครับนะนายใหญ่ของเรานะครับได้ออกมาพูดนะครับ ชัดเจนนะครับ ให้ฟังจากป้าอย่างเดียว ถ้ามีอะไรคืบหน้านะครับป้าแกคงจะออกมาชี้แจงเองนะครับไอ้พวกข่าว fake news พวกนี้นะครับนะมันก็เป็นข่าวที่ดูแล้วไม่มีประโยชน์นะครับไม่มีประโยชน์เลยนะครับทำขึ้นมาเพื่อที่จะด้วยความที่ไม่ชอบนะไม่ชอบอลุงนะสิเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ เอฟ ซี คนนะครับเสพข่าวอย่างมีสตินะครับ เดี๋ยวเราไปฟังนะครับนะนายใหญ่นะครับได้ออกมาพูดกันนะครับนะถึงเรื่องประเด็นที่มีข่าวว่าลุงถูกทำร้ายในเรือนจำนะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไปครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของลุงช่างและป้าแปลงผักนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีข่าวนะคะ ข่าวโคมลอย ข่าว fake news บนเฟซเต็มไปหมดเลยนะคะ ว่าลุงช่างเนี่ย ถูกทำร้ายร่างกาย ถูกแทงจนนอนตายนู่นนี่นั่น สารพัดสารเพนะคะ เอฟ ซี ก็ฟังที่ป้าคนเดียวนะคะ ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย ป้าแตนออกมาพูดเนี่ยนะคะ นั่นคือความจริงนะคะ ก็แม่ๆหลายๆคนก็คือตกใจนะคะ บางท่านก็ถามมาด้านหลังบ้านนะ ว่ามันจริงไหมลูก มันจริงไหมลูกอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เลยบอกว่าแม่อย่าไปคิดมากนะ ลุงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะคะ ยังไม่ถึงที่ต้องมีคนมาทำร้ายร่างกายลุงขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีที่ปกป้องมีป้องกันกันอยู่นะคะ มีกล้องวงจรปิด มีหลายๆอย่างนะคะ ไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ลุงช่างก็เป็นคนดังด้วยในสังคมนะคะ ไม่มีใครกล้ากระทำแบบนั้นหรอกนะคะ จำได้ไหมคะ คุณกันนะคะ ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่อ่าเป็นดาราด้วยอ่ะเขาก็มีข่าว fake news แบบนี้นะคะ ว่าถูกตีตาย ผลสุดท้ายเนี่ย ทางทางทางศาลที่เขาไปอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ ราชทัณฑ์น่ะเขาก็เลยออกมาบอกว่าตอนนี้เขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้แม่ๆน่ะอย่าคิดมากนะคะ อย่าอย่าคิดมากเลยนะคะ ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ป้าแตนซึ่งเป็นภรรยาของลุงช่างเนี่ย เขาจะรู้ก่อนพวกเรานะคะ เอฟ ซี นะคะ อย่าไปฟังเลยค่ะ อย่าไปดูเลย อะไรที่มันดูแล้วเราไม่สบายใจเนี่ย เราไม่ต้องเข้าไปฟัง เราไม่ต้องเข้าไปดูเลย มัน มันแบบดูแล้วมันทำให้เราไม่มีกำลังใจนะคะเอาตรงเนี้ยกำลังใจตรงเนี้ยมาช่วยดูคลิปดูวิดีโอให้กับป้าแตนดีกว่านะคะเพราะว่าเขาจะต้องสู้ ฎีกาต่อไปนะคะ เอฟ ซี เราก็เป็นกำลังใจช่วยกันดูคลิปนะคะดูไลฟ์สดดูอะไรช่วยสนับสนุนสินค้าให้กับป้ากับลุงนะคะอย่าไปซีเรียสนะคะ พวกพวกหาเหวพวกนี้นะมันประโคมข่าวเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะมันสร้างเพจขึ้นมาโจมตีพอโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้ผู้คนติดตามมากเพิ่มขึ้นเป็นแสนแสนคนแล้วยิ่งดูเยอะยิ่งกดเข้าไปดูนะมันจะได้รายได้เยอะมาก ไอ้คนพวกนี้นะคะไอ้เหมือนไอ้ขมอนะคะไอ้พวกขมอต่างๆที่มันทำเฟซ fake news ปลอม เยอะแยะไปหมดเห็นไหมคะ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเนี่ย center ไปที่ป้าอย่างเดียว นะคะ center ไปที่ป้าอย่างเดียวว่าถ้ามันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับลุงช่างจริงๆเนี่ยป้าจะรู้เป็นคนแรกนะคะ คิดว่ามันไม่มีกรณีแบบนี้แน่นอนนะคะ เอฟ ซี ทำใจให้สบายนะคะสู้ต่อไปนะอย่าท้อถอยเราไม่ท้อถอยหรอกเรื่องตรงนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปเชื่อข่าวพวกไร้สาระข่าวไม่มีประโยชน์ข่าวชั่วมั่วนิ่มนะคะ นี่มาให้กำลังใจป้าแตนกับลุงช่างกันดีกว่านะคะทำใจให้สบายเข้าใจนะคะว่าทุกคนเนี่ยรักลุงช่างรักป้าแป้งผักนะทุกคนก็รักหนูก็รักนะคะหนูพูดตรงๆนะหนูก็รักลุงกับป้านะหนูไปจากเขาไม่ได้นะคะหนูก็ต้องยืนอยู่ตรงนี้ นะคะช่วยกันนะคะช่วยกันดูคลิปช่วยกัน ซื้อสินค้า แล้วก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ นะคะแค่นี้ป้าก็ดีใจแล้วนะคะว่าป้าตอนนี้ก็ต้องสู้คนเดียวนะคะป้าต้องสู้คนเดียว นะคะเพราะว่าตอนนี้คนที่อยู่เคียงข้างนะคะก็พักไปแล้วนะคะอย่างลุงช่างก็พักผ่อนนะคะส่วนป้าเนี่ยจะต้องสู้ทุกทางไม่ว่าจะเรื่องอ่าน้องๆนะคะน้องๆมนน้องโอมนะคะต้องสู้ต่อไปนะคะ ป้าออกมาประกาศเรียบร้อยแล้วว่าต้องสู้ต่อไปจะไม่ย่อท้อแน่นอนพวกเราทุกคนเนี่ย นะคะ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ย เอฟ ซี ที พี ทุกคนเนี่ย นะสู้ไปพร้อมป้าใช่ไหมคะพวกเราพร้อมที่จะสู้ไปกับป้าใช่ไหมคะนะคะเอาให้ถึงที่สุดนะคะช่วยกันสนับสนุนสินค้าเพื่อนำเงินตรงนี้นะคะไปช่วย ลุงกับป้า ทำคดีต่อนะคะเพื่อที่จะเอาความจริง ความกระจ่าง ให้ลุงได้รับความเป็นจริงขึ้นมานะคะ เอฟ ซี แล้วก็อย่างทนายใหม่นะคะได้เรียบร้อยแล้วนะคะป้าไม่บอกใครแม้กระทั่งลุงป้าก็จะไม่บอกนะคะ ก็จะทำแบบเงียบๆก็เป็นสิ่งดีนะคะ เอฟ ซี เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าเราทำเราไม่ต้องบอกเพราะว่า อี อีคนใจชั่วใจร้ายเนี่ยมันจะได้ไม่รู้แนวทางของเรา ว่าเราแก้แบบไหนอะไรยังไงถูกไหมคะมันชั่วนะคะมันชั่ว คนคนนี้มันไม่มีความรักให้กับใครมันทำลายทำร้ายทุกคนได้เสมออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้อง ป้องกันต้องระวังให้ถึงที่สุดนะป้า เขาก็เลยตัดสินใจว่าเออเขามีทีมทนายชุดใหม่แล้วและเขาไม่ประกาศและเขาก็จะไม่ แจ้งให้ใครใครทราบ ว่าเป็นทนายท่านไหนนะคะขอให้ท่านทำสำเร็จขอให้ท่าน ช่วยลุงพลได้ด้วยเถิดนะคะอยากให้ถึงแค่ตรงนี้เราก็ดีใจแล้วอยากให้ลุงช่างเนี่ยได้ออกมาจากตรงนั้นสักที นะคะเพราะว่าคนที่กระทำกับลุงช่างเนี่ยความคิดของหนูนะ ความคิดของหนูคนเดียวนะ ว่าใครที่กระทำ กับลุงช่าง ขอให้มันไม่มีความสุขตลอดชีวิตขอให้ครอบครัวของมันจงวิบัติ จริงๆหนูขอแค่นี้ คนเราอะนะ ถ้ามันไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ทำ กำลังใจเป็นสิ่งที่ดีที่สุด กำลังใจณเวลานี้เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับลุงกับป้าณเวลานี้นะคะฟี ฝากเป็นกำลังใจให้กับ ป้ากับลุง ช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์ แชร์คลิปแชร์ไลฟ์ให้กับป้าด้วยจะได้เอาเงินตรงนี้นะคะ มาใช้ประโยชน์ต่อไป มา ปรับปรุงพื้นที่ แล้วก็ มาจัดงานองค์ปู่ปริจิตรของเราด้วยนะคะฟรีฝากเป็นกำลังใจให้กับ เขาทั้งสองคนด้วยนะคะขอให้ป้ากับลุง โชคดีตลอดไป ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยขอให้คนจังไรที่มันพยายามทำร้าย หันหัว กลับไปหาพวกมันทุกคนสาธุ